สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่ สวนสาธารณะหรือ เป็นจุดหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์ค นะครับของ จังหวัดมุกดาหาร นะครับผม ตรงนี้ก็จะเรียกว่า จะเรียกว่าวัดก็ไม่เชิงครับหรือจะเรียกว่า สวนสาธารณะก็ก็ไม่เชิง แต่ผมขอเรียกรวมๆว่าเป็น เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งมีรูปปั้นพญานาคนะครับก็มาก นะครับแล้วก็มี รูปปั้นเท้า เทพต่างๆองค์เทพต่างๆมากมายนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมากราบนะครับ อองค์เทพนะครับ ก็คือส่วนส่วนของอุทยานเทพ นะครับหรือวังนาคีอีก นะครับจุดหนึ่ง สำหรับตรงจุดนี้ ผม ก็เชื่อนะครับว่าสิ่งที่ทาง สายยานนะครับ สายบุญที่ ศรัทธาเนี่ยนะครับก็จะมารวมกันเป็นศูนย์รวมจิตใจของ พี่น้อง นะครับพี่น้องหรือ ประชาชนคนทั้งแผ่นดินนี้นะครับผม ที่ศรัทธาในเรื่อง องค์เทพองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เกิดขึ้นณบริเวณนี้นะครับผม ก็จะเรียกง่ายๆว่าเป็น แดนสวรรค์นะครับอีกหนึ่งจุดของ จังหวัดมุกดาหาร ก็มองไกลๆไปก็จะเห็นมีพัดลม กังหันใหญ่นะ กังหันใหญ่ นะครับ มีแดนสวรรค์ ก็จะมี ส่วนของ เทพเทวานะครับตรงเนี้ยที่ผมจะไหว้จะกราบเนี่ย นะครับคือ
เหมือนองค์
พญานาค
เหมือนองค์
พญาเกศแก้วนะครับนาคราช
เหมือนองค์อนันตนาคราชเลย
นะครับพญาเกศแก้วนาคราช ส่วนนี้ก็จะเป็นบูชาพิฆเนศ นะครับโอม สี ตรงส่วนนี้นะครับผม ผมก็จะบูชาตรงส่วนนี้ ถือว่าใหญ่มากนะครับตรงนี้ ไปชักดีกว่า ปิดก่อน ปิดก่อนลงมา เขียนไม่มีใช่
ติดไฟมีงานเหรอคะ
ครับผม
เมื่อไหร่
วันที่ยี่สิบสี่ครับ
จุดตรงนี้ป่ะ